สวัสดีค่ะ ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น short clip นะคะ กับหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องแรกคุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆนี้ หรือบางคนได้ไปท่องเที่ยวกับครอบครัว ได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวมากขึ้น สอง คือบางคนอาจจะได้บุตรได้ลูก มีน้องได้เอ่อได้เป็นพ่อคนแม่คนนะคะ และอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวมากขึ้น ครอบครัวในที่นี้อาจจะหมายถึงครอบครัวที่เป็นสามีภรรยา หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ของเราก็ได้นะคะเอ่ออีกเรื่องหนึ่งอาอาจจะมีคนใกล้ตัวนะคะ คนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะต้องใช้เวลาดูแล แล้วก็ให้ความสำคัญกันมากหน่อย หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เจ็บป่วย แต่ว่ามีคนมาดูแลใกล้ชิด ไม่ปล่อยให้คุณต้องอยู่อย่างลำพังโดดเดี่ยวนะคะ